สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป .2 ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป .2 นั่นเองนะคะสำหรับในเทอมนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนั่นเอง ซึ่งสำหรับเทอมนี้นะคะเราก็ยังคง เรียนรู้อยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครูยุ้ยก็เปลี่ยนรูปแบบนะคะการเรียนนะคะไปใช้ใน Google Classroom นั่นเอง ซึ่งจะมีเครื่องมือต่างๆ ให้นักเรียนได้ใช้นะคะ เป็นซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือนะสามารถดาวน์โหลดมาใช้ในมือถือได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้นักเรียนนะคะเข้าร่วมในชั้นเรียนใน Google Classroom ก่อนเลยนะคะ ซึ่งครูได้ทำคลิปบรรยายไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คราวนี้สำหรับวันนี้นะคะ การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรายังคงใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ สำหรับในใบความรู้ของวันนี้นะคะของชั้นป .2 ก็จะเป็นตัวชี้วัดนะคะว 4.2 ป 2/3 นะคะมีทั้งหมด 5 คะแนนด้วยกัน ซึ่งในตัวชี้วัดนี้นะคะนักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะก็คือการใช้เทคโนโลยีในการสร้างนะคะในการจัดหมวดหมู่ในการหาในการค้นหาในการจัดเก็บ ในการเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นนะคะครูยุ้ยขอความร่วมมือนะคะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะคะเข้าใช้งานใน Google Classroom นะคะซึ่งจะมีเครื่องมือนะคะ ในการนะคะใช้นะคะ จัดหมวดหมู่ค้นหาจัดเก็บ นะคะก็คือตามวัตถุประสงค์ของตัวชี้วัดนี้ทุกข้อเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนศึกษาและทำความเข้าใจใบความรู้นะคะ จากนั้นก็ศึกษาวิดีโอตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าซอฟต์แวร์นะคะหมายถึงอะไรนะคะซอฟต์แวร์นะคะหมายถึงโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอนนะคะสำหรับการใช้งานคอมพิวเตอร์พื้นฐานมักจะเป็นการใช้งานซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะบางครั้งเราจะเรียกว่าโปรแกรม เช่น โปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมกราฟิก โปรแกรมนำเสนอ เราสามารถใช้โปรแกรมเหล่านี้นะคะในการสร้างไฟล์จัดเก็บเอกสาร แก้ไขตกแต่งเอกสารได้นะคะซึ่งครูยุ้ยจะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะโปรแกรมเหล่านี้ ที่บ้านของนักเรียนได้เลยนะคะทำง่ายๆในโทรศัพท์มือถือของ ผู้ปกครองของนักเรียนได้เลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งนะคะจะเห็นได้ว่าของภาคเรียนที่แล้วเนี่ยคุณครูนะคะได้สอนให้นักเรียนได้รู้จักชุดคำสั่งต่างๆนะคะคำสั่งง่ายๆนะคะหันซ้ายหันขวาไปหน้านะคะถอยหลังนะคะกับหลังหันอะไรประมาณนี้นะคะแต่คราวนี้เนี่ย สำหรับซอฟต์แวร์นะคะก็เป็น ชุดคำสั่งที่เขาได้ จัดทำขึ้นนะคะ ให้อำนวยความสะดวกให้เราสามารถใช้งานได้นะคะเหมือนยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะก็เป็นสิ่งที่ ผู้คิดค้นนะคะผู้สร้างนะคะเขาได้เขียนชุดคำสั่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดทำมาเป็นโปรแกรมนั่นเองนะคะ ซึ่ง สำหรับโปรแกรมแรกที่เราจะเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะโปรแกรมประมวลผลคำนะคะโปรแกรมประมวลผลคำเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์งานนะคะ ในการพิมพ์งานทั่วไปประมวลผลคำก็บอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะก็คือเกี่ยวกับการพิมพ์ข้อความต่างๆนั่นเองนะคะ มีอยู่หลายโปรแกรมด้วยกันนะคะถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะคะ Notepad นะคะ WordPad นะคะGoogle Docs นะคะ หรือถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะคะที่เป็นในห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม Microsoft Word อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะครูยุ้ยก็เปลี่ยนมาเป็นโปรแกรม Google Docs นะคะซึ่งมีหน้าตาคล้ายๆกับ Microsoft Word เลยนะคะแล้วก็ยังสามารถโหลดมาใช้งานในมือถือได้ด้วยนะคะโอเค ทีนี้หน้าตาของโปรแกรมจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะนี่นะคะ Google Docs นั่นเองซึ่งสามารถนะคะโหลดมาใช้งานในโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ อันนี้นะคะโอเค สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ครูยุ้ยลืมแก้วันที่นิดนึงนะคะ วันที่ ชุบ โอเคนะคะ มาแล้ว นะคะวันที่12พฤศจิกายน2564นั่นเองนะคะ คำชี้แจงนะก็คือให้นักเรียนคัดลอกใบงานลงในสมุดนะคะศึกษาวิดีโอตามลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะแล้วก็ตอบคำถามให้ครบทุกข้อคำถามวันนี้มีไม่ยากเลยนะคะนักเรียนทุกคนสามารถตอบได้แน่นอน นี่นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเรียนนะคะมา 5 โปรแกรม นักเรียนใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะที่ใช้ในการเรียนรู้ต่างๆนะคะที่คุณครูได้สอนนะคะในเทอมที่แล้วนะคะ ลองยกตัวอย่างมาดูเช่นอะไรบ้างนะคะโอเคครูขอไม่พูดก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน กับผู้ปกครองนะคะช่วยกันนะคะในการตอบคำถาม 5 ข้อวันนี้ไม่เยอะนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกเพียงเท่านี้เองนะคะ เขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามมามี 5 ข้อเท่านั้นนะคะ วันนี้ไม่เยอะไม่แยะไม่มากไม่มายนะคะโอเค แล้วก็หลังจากนี้เราจะไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ทำในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็พิมพ์ ลงในโทรศัพท์มือถือได้เลย แต่สำหรับสัปดาห์นี้ให้นักเรียนตอบมาก่อนนะคะ ว่านักเรียนใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามครูยุ้ยในไลน์ได้เลยนะคะโอเค ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ